กระดึบกระดึบพอแล้ว ไปไปหน้าถัดไป มีอะไรให้โชว์อีกมีอะไรโชว์อีก โอ้อะไรเนี่ยโอ้อลังการมากเลย ดวงอาทิตย์นี่ ดาวฤกษ์ โอ้มีเปลวสุริยะโอ้โหมันขยับขยับอะไรขยับ สนุกพอแล้ว เฮ้ยดึงแกนอะไรเมื่อกี้มีแกนอะไรเดี๋ยวกันเดี๋ยวเพิ่งไปสุริยะอื่นดึงแกนนี่เอาไว้กัน ว้าวโอ้โหชั้นของดวงอาทิตย์ เดี๋ยวกลับคืน พลังดวงดาวทั้งหมดกี่ดวง โอ้นี่หมดเลยนะเนี่ยโอ้โหมีคำอธิบายด้วยว้าวว้าว ว้าวใครซื้อมาวะเนี่ย
ก็จะถามคนซื้อเลย
เจ๋งว่ะคนซื้อมันเจ๋งว่ะ ว้าวระบบสุริยะ ว้าวนี่อะไรเนี่ย โอ้ยนี่ดูแล้วเบื่อแล้วเนี่ย
นี่
นี่อะไรโอ้ยนี่เบื่อแล้วอันเก่า หมดมุกแล้วใช่ไหม หมดมุกแล้วมีทวินน้ำอ่ะนี่ก็ดูแล้วหมดมุกแล้ว ไหนดูกับพ่อดูนี่ ฮะ หมดมุกอะโอ้ยนี่ก็หมดมุกมุกเก่า อ่ะปิดปิดตำนานอ่าอ้าวอวกาศ
ทำไมมันขายแพงจังเลย
เท่าไหร่
ห้าร้อย
หกร้อย บ๊ายบาย